สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อคุณกับเค้าจบกันแล้วจริงๆหรือยัง โอเค เรามาเช็คพลังงานกันนะคะว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ตอนนี้มันเป็นยังไง อืม อืม โอเค สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะ ว่ารู้สึกว่า อืม ความสัมพันธ์เนี้ยมัน คือเขาอะ ฝั่งเขาอะนะคะ เขาดูนิ่งๆ ดูเย็นชา ดูไร้ความรู้สึก หรือไม่ค่อยแสดงออกอะไรให้คุณรู้ ว่าเขาคิดยังไงหรือรู้สึกยังไงกับคุณ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออก หรือเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเก็บความรู้สึกก็ได้นะ คือเขาอะ ตัวเขาเนี่ย มีเรื่องที่อยู่ในใจ มี มีเรื่องที่กลุ้มใจ มีเรื่องที่เครียดเครียดอยู่ในตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของงานก็ได้ เป็นปัญหาเรื่องของงาน การงานของเขาที่เขาจะต้องแบบทุ่มเท แล้วก็มีดูมีความกังวลหรือมีความ ความกลัวอะไรบางอย่างนะคะ แต่เขาอาจจะแบบไม่ได้บอกคุณ ไม่ได้สื่อสารอะไรให้คุณรู้ ส่วนคุณเนี่ย คุณกลัวว่า คุณจะเสียเขาไป คุณมีความกลัว มีความกังวลมากๆเลยเนี่ย เหมือนว่าคุณ คุณกำลังจะสูญเสีย ในความคิดความรู้สึกของคุณอะนะ คุณรู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาอะ มันดูมีความขัดแย้งกัน คุยกันก็ทะเลาะกัน ช่วงนี้แบบคุยกันดีๆไม่ค่อยได้ มันจะเป็นอารมณ์แบบ หงุดหงิดหงุดหงิดจุกจิกจุกจิกคุยกันทีไรก็พานแต่จะทะเลาะกันทุกทีแล้วครั้งเนี้ยคุณก็มีความรู้สึกว่า คุณกลัวกลัวที่จะสูญเสียเขาไปจริงๆคุณกังวลว่าครั้งนี้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจบจริงๆแล้วหรือเปล่า มันอาจจะแบบ ถึงทางตันแบบสิ้นสุดเส้นทางแค่นี้แล้วหรือเปล่า ในความสัมพันธ์นี้ บางทีเนี่ยเขาสถานการณ์นะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นแบบกระทันหันด้วยซ้ำ แบบไม่ทันตั้งตัว บางคนคุยกันมาอยู่ดีๆอ่ะก็ก็ดีๆกันอยู่ อยู่ๆวันดีคืนดี เขาก็นิ่งๆไปคุณก็อาจจะแบบไปถามเขาว่าทำไมนิ่งจังทำไมช่วงนี้แบบไม่ค่อยทักมาไม่ค่อยคุยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเขาอ่ะเขาที่มีเรื่องกุ้มใจหรือว่ามีปัญหาอะไรของเขาอยู่แล้วเนี่ย ก็จะหงุดหงิด แล้วคุณกับเขาก็จะพานทะเลาะกันแล้ว อยู่ๆก็แบบกลายเป็นกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นมาทั้งๆที่ ทั้งๆที่ความจริงเนี่ยถ้าถ้าอยู่เฉยๆ ไม่ไปสะกิดต่อมอะไรกันก็ก็ยังไปได้ต่ออะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมเหมือนแบบ อยู่ๆสถานการณ์มันก็พลิกเฉยเลยอะจากที่แบบคุยกันมาดีๆ ไปโดนต่อมอะไรก็ไม่รู้นิดเดียว ระเบิดตูม ทะเลาะกันนู่นนี่นั่นคือแบบมันพลิกผันหน้ามือหลังมือแบบฉับพลัน เออ อ่ะ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่า ความรู้สึกที่เขามีให้คุณตอนนี้เนี่ย มันเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ Queen of Wands Page of Cups Two of Cups เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ เออ เขาก็ยังรักคุณนะคะ ยังมี passion ยังมีความหลงไหลได้ปลื้ม คุณอยู่ อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณกับเขาอาจจะแค่ แค่ทะเลาะกันงอนกันแค่ชั่วครั้งชั่วคราวอะนะคะอ่ะทีนี้มาดูว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าความรู้สึกเขาเนี่ยยังรักคุณมากอยู่ขนาดเนี้ย แล้ว สถานการณ์ของคุณกับเขาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไป มัน จะจบกันจริงไหมหรือยังไม่จบ ถ้าดูจากความรู้สึกของเขาที่มีให้คุณนะ ก็ก็ไม่น่าจะจบ ก็ยังไม่น่าจะจบ นอกจากว่าคุณจะไม่เอาเขาแล้ว อืม เพราะว่าผู้อ่านก็ไม่ได้ดูฝั่งคุณ เพราะคุณก็รู้ตัวอยู่แล้วเนาะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาอะ คุณกับเขาจบกันแล้วจริงๆหรือยัง Strength Judgment The Empress Eight of Cups หนึ่งถ้วย Four of Swords อือหือ Ten of Cups โอ้โห Six of Cups อ่ะ เห็นหน้าไพ่แล้วก็หลายๆคนก็น่าจะพอพอเดาออกนะ ไพ่ก็ออกมาดีขนาดนี้นะคะ ถ้วยออกมาเต็มนะคะ The Empress ก็มานะ ไพ่ถ้วย อ่ะ โอเค ถามว่าเรื่องของคุณกับเขาจบกันแล้วจริงๆหรือยัง ตั้งแต่ใบแรกอะผู้อ่านก็รู้สึกว่ามันไม่จบหรอกนะ มันไม่จบหรอก Infinity คุณเห็นไหมอะ Infinity ออกมาขนาดเนี้ย เห็นไหมมือสองมือกำลังจะแบบ เอื้อมมาจับกัน มันไม่จบอะค่ะ ไม่จบหรอกนะคะ เดี๋ยวก็ ถ้าใครที่โกรธกันเลิกกันหรือว่าไม่ติดต่อกันไม่คุยกัน เดี๋ยวได้กลับมาคืนดีกันเนี่ยหกถ้วยก็มานะคะไพ่ของการกลับมาของคนรักเก่า คนคุยเก่าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเขาจากไป เขาอาจจะหายไปชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แต่ เขาคิดถึงนะ อืม เขาถึงเขาจะแบบเดินหันหลังมา ถึงได้บอกว่ามันเหมือนเป็นอาการของคนที่แบบทะเลาะกันแล้วงอนกันมากกว่าค่ะ ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรกันขนาดนั้น นะ ก็แค่เดิน ถอยห่าง เว้นระยะออกมาหรือว่า เอ่อ ถอยออกมา ถอยออกมา แต่ว่า เขาก็ยังคิดถึงอยู่ เห็นไหม เขายังคิดถึงเรื่องราวดีๆระหว่างคุณกับเขา ยังมีความอาลัยอาวรณ์ มีความโหยหา มีความต้องการ มีความปรารถนานะคะ แล้วสุดท้ายเขาก็จะกลับมา เขาก็จะกลับมาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันยังไม่จบ จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ อืม เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาที่เขา เขาอะต้องการเวลา ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาต้องการเวลา ต้องการพื้นที่ส่วนตัว ต้องการ ใช้เวลาคิดอะไรบางอย่าง หรือว่า ไปจัดการหรือแก้ไขสถานการณ์อะไรบางอย่างของเขา เพราะตอนแรกที่ผู้อ่านเปิดไพ่ออกมา เขามี เขามีเก้าดาบออกมานะคะ เขาเหมือนมีเรื่องเครียด มีเรื่องที่เขาคิดมาก มีเรื่องที่เขาจะต้องจัดการ มีเก้าดาบ แล้วก็มีเอ่อ Nine of Wands นะคะ เหมือนเขากำลังมุ่งมั่นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นเรื่องงาน นะคะ เรื่องงาน ที่จำเป็นจะต้องไปโฟกัสตรงนั้นให้มากๆ เขาอาจจะยังไม่มีเวลาที่จะมาแบบโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์มาก แต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ลืมคุณ ไม่เคยลืมคุณ ไม่ได้จะแบบว่าทิ้งคุณไว้ข้างหลังอะไรอย่างนี้นะ เพียงแต่ว่า เขาไม่อยากจะมาทะเลาะกับคุณอะว่างั้นเถอะ คือ คุณต้องเข้าใจนะว่าบางคนอะเวลามีเรื่องเครียดแต่ละคนไม่เหมือนกัน เขาอาจจะเป็นประเภทที่เออถ้าเครียดแล้วมันมันหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องนั้นมันอาจจะไม่เกี่ยวกับคุณ เขาอาจจะไปเครียดเรื่องอื่นมา แต่พอคุณมาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆมันไปสะสะกิดต่อมเขาอะมันทำให้แบบ อารมณ์ระเบิดได้ง่ายๆ แล้วเขาก็จะกลายเป็นต้องมาทะเลาะกับคุณ ซึ่งเขาไม่อยาก ซึ่งเขาไม่อยากทะเลาะกับคุณ ทีเนี้ยถามว่าเขาคิดจะกลับมาง้อ หรือว่ากลับมาหากลับมาคืนดีกับคุณไหมคิดอยากมานะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอให้เขาเนี่ย เอ่อจัดการอะไรต่างๆได้เรียบร้อยก่อน ช่วงนี้เขาเหมือนแบบต้องการเวลาต้องการพักฟื้นต้องการ เขาน่าจะต้องการจัดการกับ สติของตัวเองอะค่ะ ต้องไปไปจัดการกับความรู้สึกหรือว่าสติอะไรของเขาให้มันเข้าที่เข้าทางอะจัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ให้อารมณ์ร้อนไม่ให้แบบว่าฉุนเฉียวหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาจะเอามาพานใส่คุณซึ่งก็ไม่สมควรแล้วเขาก็ไม่อยากจะทำ เออแล้วการกลับมาครั้งเนี้ยก็คือแบบ มีความเป็นไปได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยก็คือจะแน่นแฟ้นมากขึ้นแล้วก็จะมีความสุขความสมหวังโอ้โหนี่ไพ่ความสุขที่แบบ เต็มเปี่ยมนะคะ The Empress สิบถ้วยความหมายใกล้เคียงกันก็คือเป็นความสุขความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ผู้อ่านนึกถึงคำว่า abundance ความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่แบบเต็มเปี่ยมล้นเปี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เอาล่ะก็คือ ยังมีความรักมีความรู้สึกดีๆต่อกันและกันมาก ถ้าห่างหายไปเงียบไปก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะแค่แบบ พอให้ได้ไปจัดการอารมณ์จัดการความรู้สึกตัวเองจัดการกับปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตของเขาให้เรียบร้อยอะค่ะถึงเวลา ที่อะไรอะไรลงตัวแล้วถึงเวลาที่เหมาะสมเขาก็จะกลับมากลับมาด้วยความพร้อมมากกว่าเดิม คราวนี้เมื่อ เมื่อเขาพร้อมเขาก็ให้คุณได้เต็มที่ให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ความรักความ รู้สึกดีๆสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณเคยอยากได้จากเขาเขาก็สามารถให้คุณได้แบบเต็มที่ อืม ดีมากๆนะคะโอเค ก็สรุปนะคะไม่จบไม่จบเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไม่จบมันยังมีภาคต่อนะคะโอเคก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ